สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ เช่นเคย จะเอามาลองทดสอบดูนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็ คืออุปกรณ์จุดไฟนั่นเองนะครับ ด้านในเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ นี่ด้านนอกก็สามารถใช้เป็นเครื่องประดับได้นะครับ แล้วก็มี เข็มทิศด้วยนะครับ เข็มทิศนี้ใช้ได้จริงนะครับ ชี้ไปทิศเหนือตลอด นะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ ก็ ผมซื้อมา ยี่สิบเก้า บาทนะครับ วันนี้จะลองมาทดสอบแล้วก็ นำไปจุดไฟ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า มันจะใช้ได้จริงๆหรือไม่นะครับ ที่จะนำออกไปเดินปงเดินป่าไปเที่ยวตั้งคงตั้งแคมป์นะครับสำหรับเจ้า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะด้านใน ให้ดูนะฮะ ก็เป็นกำไลเหมือนข้อมือนะครับ สวยงามมากนะครับอ่านี่แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสายถักนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่งแมกนีเซียม ก็ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ หินเหล็กไฟที่อยู่ในไฟแช็กนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ขูด ขูดอย่างนี้นะครับ ตอนมาใหม่ๆนะครับ มันก็จะเป็นเคลือบเป็นสีดำๆนะครับ อันนี้ผมก็ขูดขูดเล่นดู แต่ยังไม่ได้ลองไป ใช้จุดเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะไปลองเดี๋ยวนี้แหละ ก็ จะจุดยังไงนะครับ วิธีการจุด แล้วจะจุดติดไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับเชื้อไฟที่เราจะใช้ทดสอบวันนี้นะครับ ก็มีอยู่สามอย่าง ครับสามอย่าง ก็คือหนึ่ง หญ้าแห้งนะครับ สำลีแล้วก็ กระดาษทิชชู่นะครับ อ่า เราจะลอง ตัวไหนก่อนดีนะครับ จุดเลย เริ่มกันด้วยสำลีก่อนนะครับ อู้ใช้ได้นะครับ อ่า สำลี ผ่านนะครับ อ่า แต่ว่ามันจะมีเอ่อเป็นแท่งนะครับ ที่เป็นแท่งใหญ่ๆตัวนั้นจะจุดง่ายกว่าอันนี้มัน เข้าใจนะครับว่ามันมันมันเล็ก มันก็เลย ใช้เวลา ขูด ค่อนข้าง ช้านิดนึงนะครับอีกอย่างหนึ่งมันติดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันติด ตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีสองเนี่ยมันก็คงจะ ติดง่ายกว่านะครับอ่ะสำลี สำลีโอเคนะครับ ต่อไป นะครับเคลียร์ตรงนี้ก่อน ต่อไปเป็น กระดาษทิชชู่นะครับ อ่าเหมือนเดิม ผมจะ ขูดเลย ยูได้เหมือนกันนะเนี่ย ต้องขูดแรงๆมากเลยนะครับนี่นี่ครับ อ่า กระดาษทิชชู่ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ หญ้าแห้งนะครับ เรามาดูกันว่า น่าจะเป็น สิ่งที่ยากที่สุดเลยนะครับนี่ สำหรับ การจุดไฟนะครับแต่ ถ้าเราเดินป่านะครับ ก็เชื้อ ไฟอย่างเดียวของเราที่เราจะมีก็คือหญ้านี่แหละครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องจุดให้ได้นะ โอเคครับ หลังจากลองพยายามมานานแล้วนะครับ ก็ เป็นหญ้านี่มันไม่ work นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับด้วยเนี่ย ขูดจนจะหมดละแต่มันไม่มีระยะให้แบบ เนี่ยครับมันมันยาก ตรงที่มันติดไอเนี่ยฮะ ก็ เหมาะสำหรับ ใช้แบบสวยงาม เฉยๆนะครับถ้านำไป จุดในป่าจริงๆเนี่ยไม่ไหวครับไม่ไหว แต่ อ่ะเอาใส่แบบสวยงามโอเคอยู่นะครับถ้าจะเข้าป่าหรือไป ตั้งแคมป์นะครับผมแนะนำให้ซื้อเป็นแท่ง แท่งใหญ่ดีกว่านะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นแฟชั่นไปนะครับแต่ก็จุดได้นะครับ แล้วก็เน้นเป็น กระดาษทิชชู่กับสำลีนะครับตัวนี้ นี่ฮะ เชื้อนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะติดครับ ติดชัดเจนนะฮะง่ายๆ อืมเพราะว่า สะเก็ดที่มันออกมาเนี่ยเราขูดได้ไม่เยอะนะฮะ ก็ ถ้าเป็นแท่งใหญ่เนี่ยน่าจะจุดหญ้าติดนะครับเพราะว่าหญ้านี่ก็เป็นหญ้าแห้งนะฮะ ก็โอเคนะครับผมก็มาลองทดสอบ ดูกับ แท่งแมกนีเซียมแบบ กำไลข้อมือนะครับแบบพร้อมเข็มทิศราคายี่สิบเก้าบาทนะครับจุดไฟได้จริงนะฮะ แต่ยากนิดนึง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ